พวกเจ้าเคยเห็นน้องครูบานี่แหละครูบามาอยู่นี่นะ
ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศบ่คะ
แม่น
นมัสการครูบาค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชม
แต่ว่าครูบาสิพาไปขอต้นตะเคียนพระเมียนไปบ้านครูบาต้นตะเคียน
ครูบาผัดบ่เบาบอกแต่แรกเนาะค่ะเจ๊ตังผัดได้ไปนับแล้ว
โอ้ยก็ว่าสุเจ้า บ่ว่างนี่แหละคำมันเข้ากับเลขสามตัวที่ครูบาฝันไว้เลยครูบาก็สิปล่อยชื่อเลย ครูบาบ่ได้เลขหลายคู่ได้มิจะบอกไปเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
37 36 37เท่านั้น
36 37
มีเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
27อีกเนาะที่ครูบา
อันนี้ครูบาซื้อ มันไล่ไปตัวเก่าซื้อ
ครับ
ขออนุญาตถือกล้อง
ที่ 37 ครูบาบ่ได้ซื้อใต้ดินบ่เห็นบ่ทันได้ซื้อหยัง
ครูบานิมิตฝันว่าจังไดค่ะ
มัน ว่าน้องความฝันนี่โอ้มันฝันของมือที่ว่าฝันเป็นเลขมันสิบ่คือเฮาฝันทั่วไปไหม เขาบอกแล้วก็
ค่ะ
ตื่นรถนะ
ครับ
นอนคราวเดียวเขาก็บอกคราวเดียวฝันเลขเดินจงกรมนี่เขาก็บอกนี่ แต่ข้าเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่ครูบายังบ่ได้เดินจงกรม
ครับ
มันวุ่นวายไหมค่าใช้จ่ายบางทีเจ้าผู้ใดรับผิดชอบจะ ไปมาเข่าครูบาคือเขา
ครับ อืม
ก็ครูบาสิใจให้
ครับ
ค่ะ
ครูบามัน ถ้าฝันครูบาบ่ค่อยฝันดอก ก็คือครูบาว่าหรอกเมื่อนั้นก็ เขาก็บอกว่า ออกบิณฑบาต 7:03ไหม
ครับ
ครูบาก็จื้อแต่เมื่อนั้นมาโดย 73นี่
73
ก็เท่านั้นแหละอันที่63นี่ให้ซื้อลง
ครับ
แต่ว่าครูบาสิบอกได้รถคันใดที่ครูบาบ่เคยได้ขี่ขี่ออกทุกคัน
เนี่ยรถเจ๊ตังได้
ที่ขี่คันแรก
ของผมนี่บ่ครับ
คันใดก็ยารถไผก็ยาก็ครูบาขึ้นในบ้านนี่คือกัน
พูดถึง ครูบาขึ้นขั้นใดเอาขั้นแรก
ฮะ
เป็นทะเบียนรถผมบ่
คือรถเจ้ามหาครูบาเมื่อนั้น
ครับ
แต่ว่าเลข26นี่ครูบาว่าออกดิถ้าครูบาได้ขึ้นนะ
ครับ
ถ้าครูบาได้ขี่นะ รถเจโน่นั่นคันเรามาหาครูบาคันแรกก็ออกคันแรกเลย
ครับ
ไปขอเลขเมืองวลิตนี่แหละ เขาก็บอกซี่ทะเบียนรถเลยไหมเขาบอกเป็นตัว
ครับ
ขี่ครูบาขี่รถเราแล้วสิเปลี่ยนคันมาหาคู่คัน
เขียน
เจ้าที่บ่ครับเป็นสี่ใส่
แม่น
อืม
แต่ว่าต้นไม้นี่สุเจ้ามันสิไทยคือสุเจ้าเห็นจังสิมันสิเห็นเลยนะ
อ๋อ
ว่าไงมันสิขึ้นเลยเด้ขึ้นให้เห็นเลยไหม
ค่ะ
บ่คือ ครูบาฝันจังซี่ครูบาก็เว้าเนาะ แต่ว่าต้นไม้ทางบ้านทางเมืองวลิตนี่ ถ้าขอนี่บ่ค่อยพลาดไหม
ค่ะ
แต่โนนี่เคยไปนำครูบา มาเถอะขับออกคือตรงเลยไหม
ครับ
แต่ว่าไปเมื่อนั้นบ่เห็นเนาะค่ะ
ไปเมื่อนั้นมันเป็นอย่างซี่ตัว ว่างว่างอยู่หันมันสิเป็นว่างอยู่เด้มันสิเป็นเขาสิมุ่งไว้แบบนี้แหละครับ
เป็นเพิ่ง
แม่นทำบ่ใหญ่มีกุดมีหยัง แต่ว่า ไม้หักทับแม่มันก็เลยพังลงมันก็เลยบ่ได้นอนแม่เมื่อนั้นมันบ่มีว่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
นอนนะแม่
บ่มีที่พักเนาะครับเนาะ
แม่น มันบ่มีที่พักกับแม่นพักกับฝนตกอะไรเมื่อนั้น
ครับ
ค่ะ
ตอนดึกๆมาฝนตก
แม่นครูบาก็เลยขอเพิ่นเราก็เลยว่าไปขอต้นไม้เป็นหยังครูบาเฮาเคยถืออยู่ได้บ่ซั่นว่า แต่ว่าต้นกระบอกที่เคยไปขอน่ะเพิ่น ก็บ่ได้ไปเอาแม่เราเลยไปพาไปเอาอยู่น้ำบ่อแม่ประตูน้ำบ่อ
ค่ะ
ครูบาก็บ่เคยเอาเสื้อตัวนี้นะ เราน่ะเห็นเราเห็น9 29แล้วว่าแต่ครูบาก็ถามเราว่าอยู่ไสเลข29ครูบา
ครับ ครูบาบ่เห็นเนาะครับ
แม่น
แต่โยมเห็น
เราบัดชี้ใส่แล้วเราว่าครูบา โอ้เป็นจนทูบรูปดับเนาะเราก็เลยว่าครูบาไปรูปอีกเนี่ย
เดี๋ยวนะ
บ่แล้วให้ครูบาสรุปให้ก็ได้เก๋
ครูบาก็เลยไปรู ปเราเห็น192เราเว้าคือเราเว้าหั่นล่ะ
บ่เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขครูบาฝันอยู่นี่ครับ73 ที่ว่าเขาเจ้าไปเสี่ยงเขาเจ้าฝันว่าปีงจับ
ครับ
ผู้เขาเจ้าไปเสี่ยงผู้เขาเจ้าไปเสี่ยงเขาเจ้าฝัน
เพิ่นตีความฝันมันยังไงครับปิงจับเนี่ย มันจะไม่โชค
เขาเจ้าก็มาถามครูบาแต่ว่าเขาเจ้าก็โทษถามหมู่เขาเขาก็เลยว่า
หมายความว่าเพิ่นเอาเลข
บัดนี้เราฝันว่าปีงจับเดี๋ยวเราก็ฝันได้ลูกน้อยความนะ จะเป็นอย่างครูบาบอกเลขตัวนี้ไปคนจะฝันได้แต่เด็กน้อย
ครับ
ตู้หวังนี่หน้าสุเจ้าคำสุเจ้ามาทางนี้สุเจ้าสิเห็น
ฟังได้ค่ะ
อันก้อนสิฮอดป้ายวัดเห็นบ่มันจะมีทางตรงมาเนาะอยู่
ครับ โอ้ย
ค่ะค่ะ
สามแยกป้ายวัดเฮือนหลังใหญ่ๆสองหลังนะ
ปลายุค่าบ่ครับ
อ๋อ
ปลายุค่าเนาะ
เมื่อวานครูบาบอกเราไปซื้อเมื่อคืนเราก็ฝันว่าหลานเรานี่ผู้ที่ขายเลขให้เรานี่เอาเด็กน้อยมาให้เรา เมื่อคืนเราฝันเราว่าเมื่อเช้านี่
โอ้ค่ะ
ครูบาบอกให้เราซื้อ2737นี่ สองตัวเท่านี้นะครูบาบอกเรา
ของครูบาก็ถามเท่าใดกับตัวเลขเพิ่นยังย้งตัวเก้าบ่ได้ไปตัวไม่เนาะค่ะเนาะถามเท่าใดก็ยังมีตัวเก้าเด้
2737
ของครูบาได้จังไดครูบาก็บอกท่านเนาะ
บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ อันที่ไปขอนี่บ่แม่นครูบาว่าถ้าครูบาไปขอมาใส่กับเลขอันนี้นะ
แต่เอา ว่ามันสิตรงกันบ่สิบ่ค่ะ
แม่นมันสิไปกันจะเต็มนะ
โอ้อยากไปเด้อเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า
ค่ะ
เลขสามตัวนี่เขาก็บอกครูบามาแต่เฮิงอะไรแต่ไล่ๆกันพุ่นละ แต่ครูบามันบ่ฝันมันไหลมาในตาครูบานี่แม่บ่แม่นฝันดอก
ค่ะ
ครับ
มันเข้ามาในตานี่นะ
มันเห็นเลยนะครับ
แม่นแต่ครูบาก็บ่ได้เสี่ยงแม่ ก็บ่ได้บ่ฝัน แต่ว่าไปขอใส่ยังบ่เห็นเข้าใกล้กับเลขสามตัวเฮาก็ไปขอเมื่อนั้นแหละวะ ครูบาไปขอนะ แต่ว่าเลขสามตัวครูบาก็นั่งคิดอยู่นี่ว่าเอ๊ะ แต่ก่อนคำไหลมาเป็นจังซี่บ่ค่อยพลาดเด้ ข้างล่างข้างบนเด้คำใดออกนะ
ค่ะ
คำไหลมา
ผมอยากหูจักสามตัวนะครับ <laughs> ตัวไหนครับ
ครูบายังว่าครูบายังบ่มือมันครูบาจังสิบอกแหม
มื้อนั้นที่ครูบาบอกว่าโอ้คอยได้แล้วถึงบนถึงล่าง276กับ37เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
ตัวเดียวกันบ่ครับ
กับ 276
คือตัวใหม่อยู่บ่ 276นี่บ่ครับ
กับอันล่าสุดอันครูบาบอกว่าอัน927นะก็ซ้ำตัวเดียวกันแล้วเพราะว่ามันกลับโหขึ้น
อืม
แม่น
นะแม่นอยู่บอกค่ะ
แม่นมันก็ซ้ำ
ซ้ำตัวเดียวกันแต่ว่า 9กับ6เป็นตัว
มันก็ตัวเดียวกัน
แม่น
เดียวกัน
นี่เลย
แสดงว่าคงตัวเลขอันเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราถาม
แม่น
แม่นอยู่บอกค่ะ
แต่แม่นอยู่เนาะถ้ามันเปลี่ยนเขาสิเปลี่ยนเลขสามตัวต่อไปนะ ถ้ามันสิเปลี่ยนคือเปลี่ยนเมื่อสุดท้ายไหม
อ๋อ
แต่ว่าสองตัวมั่นใจนะครับเนาะ
โอ้ก็เจ้าซื้อกันเชี่ยวชาญนะ
ครับ
อันครูบาคะสำหรับตัวเลขนี่สมมติว่าครูบาเอาหลายๆมองหลายบอนนี่ก็คือเป็นการเสี่ยงเลขว่ามันตัวเดเก้าบอบ่คะ
บ่มันสิเข้ากันกับอยู่ว่างครูบาอยู่บ่หั่นนะ
อ๋อ
คำอยู่นี่คือครูบาว่าคำอยู่นี่ให้37จังซี่
ค่ะ
ถ้าเขาไปขอมันได้72จังซี่ คือซื้อตัวไปขอเลยนะ เขาเรียกอยู่นี่ครูบาอยู่มาครูบาฮู้จักไหม
อ๋อ ขึ้นแต้มลงแต้มครูบาว่า
แม่ มันสิคำเลขล่างมันสิลงแต้มนึง
อ๋อ
ถ้าเลขบนมันสิขึ้นแต้มนึง
จะนี้บอกไก่ จะนี้บอกไก่
บ่เกินนี่ว่าต่อไปเลขบนสิขึ้นแต้มนึงเลขล่างสิลงแต้มนึงเขาก็เฮ็ดถูกอยู่ดิ
ครับ
ก็ที่ว่าครูบาไปหาขอนี่แต่ว่าเขาก็ไปแต่เมื่อนั่นล่ะยังไม่ได้ไปอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ครูบาก็ฮู้เลยว่า อยู่หันได้29คือต้องลงมา27 28นะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
บัดขี่รถผัด26เนาะค่ะ
แม่น นี่แหละมันสิเป็น27 2เพราะว่า9นี่29บ่ออกแน่นอนนะครูบามั่นใจว่าบ่ออก
ครับ จะเป็น 26
อ๋อ
แม่นถ้าลงคือลง26ไหม
ครับ
โอ้ค่ะ
จากตัวที่ครูบาเขียนให้นะมันสิลงมาเต็มนึงไหม
ค่ะ
ตอนนี้สามตัวมีเลยอาจารย์
แม่น
โอ้ยครูบามันจะมี26เลยครับมัน 276นะครับสมมติ
แม่น นั่นล่ะ
เลขถูกก็
ตัดเด่นจะเป็น 2772 2662
นี่แหละมันไปเข้าครับเป็นเลขที่ไปขอเมื่อนั้นไหม
ครับ
เลขถูกก็มี26ถ้าตัด
อืม
แต่ว่าครูบาสิมันมีเจ้าหนึ่งที่มาบอกครูบาที่บ่แม่นเขามาบอกมันไหลมาเนี่ย มันเป็นเลขสามตัวนะ
ไล่สุด
ครูบาเลยไปขอใส่กันยังบ่เขาเทียบอยู่ไหมก็ยังบ่ได้ไปขอ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเขาแม่นบ่ติดวันจันทร์วันอังคารก็ว่าสิให้จะโนพาเมื่อบ้านนะเขาไปส่งนักเรียนนั่นไหม
อ๋อ
อีก
โอ้ยก็บ่ได้เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะก็บ่จักเนาะค่ะเนาะค่ะแผนงานไว้
บ่คำไปขอบ่ยากครูบาโทรไปก็เจ้าสิเตรียมไปเลยเพราะว่าครูบา
ไปแป๊บเดียวก็มาคือเก่าบ่คะครูบา
ก็ขอในต้นไม้นะ
อ๋อไกลอยู่บ่คะมังขอ
เมืองวลิตสกลหมดแล้วก็ไปทางได้ไปอยู่ทางวลิตทางสองดาว
ก็ไปอยู่ค่ะไปประจำตอนน่ะ
นั่นแหละ
ช่วงนี้บ่ได้ไปค่ะ
เพราะว่ามันครูบาอยู่หันหลายปีครูบาเคยรถตู้ก็ได้อยู่หันแหละ ในเขตนั่นแหละ
ไปพุ่นก็ใช้เวลาไปกลับ2
แต่ว่าครูบาสิขอ
ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้แหละว่าก็สิเฮิงกว่านี้อยู่ดอกเพราะว่าเขาไปขอ
2 ชั่วโมงกว่าผลละ3 ชั่วโมงเพื่อไปขอเนาะมันถ้าไป
ว่าง่ายเข้าไปนี่ก็คือเมื่อนี่ก็ สมมติว่าไปเนาะตะโนก็ไปนำตะโนเราเคยพาครูบาไปแล้วก็เคยถือนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงงวดเดียวก็ถืองวดเดียวไหม
ค่ะ
บ่ได้ไปหลายเทื่อเลย เฮาก็กลับประมาณ2 ทุ่มก็มาฮอดวัดเพราะว่ามันต้องขอ มันอยู่ในสถานที่พร้อมนะ ถ้ามันแจ้งแบบนี้เฮา
สถานที่นี่ไม่ได้เข้าไปเลือกบ่ค่ะ
ทางฮอดคูบ่องเด้
อ๋อ
ทางผลทางที่ฮอดคูบ่อง
ค่ะ
ที่ว่าทาง เมืองวดิตทางที่ฮอดคูบ่องที่ครูบาไปขอเลข
อันตัวเลขนี่เอาตามนี้เลยบ่คะครูบาสักคน
ก็ตามนั่นแหละ
อันแต่ว่าที่ว่าให้เพิ่มมาอัน927พร้อมบ่ตาโนว่า
อันนี้ครูบายังบ่
ตัวนี้เนาะ
นั่นแหละก็คือ3727นั่นเลขหลักมันยืนอยู่นี่อยู่แล้วไหมมันลงก็คือลง27นี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันยืนอยู่นี่อยู่แล้วนะ
อ๋อมันยืนตัวนี้
เขาบอก37ก็ลง27ถ้ามันลงนะ
ค่ะ
ส่งคำเมนต์ชื่อ ถ้าสิลงตัวหลังก็คือลง26มันก็มีเท่านั้นนะแม่
ค่ะ
แต่ว่า7ยังอยู่6 6ตายที่6บ่มาแล้ว
ครูบายืนยันตัวเลขตัวเดิมพี่น้อง
เพราะว่าครูบาฮู้แล้วว่า6บ่มาแล้วนะ
ครับ
โอ้บอกค่ะเป็นหกมาก็เป็นเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น ถ้า 6 มาครูบาต้องไป มื้อเช้าครูบาก็ฝันเห็นอาจารย์มาอีกไหม3 องค์ขี่รถเก๋งมาหาครูบาน่ะ
ครับ
ครูบาย่างมาบิณฑบาต
ฝัน เอาครูบาฝันอีกบ่ค่ะ
แม่นฝันมื้อเช้านี่ก็ยังว่ามาไปบิณฑบาตคนใส่หลายหลายทั้งเงินทั้งอย่างว่าเถอะฝันได้นี่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขี่รถออกมาบ้านนี่มีพระ3 องค์ขี่รถเก๋งมาหับ รถเก๋งยี่ห้อครูบาจำได้นะเป็นรถนิสสันว่าเถอะไป แต่บ่เห็นป้ายมาหับครูบาแล้วว่าครูบามนกับเจ้ามนไปบิณฑบาตซอยนั่นเนี่ยครูบาก็เลยไป
ค่ะ
วันนี้เขาก็มาส่ง พระ3 องค์ครูบาจำได้อยู่
สามองค์กับ37
ครูบาก็เลยว่าเลขยืนอยู่หลักเก้าไหม
ครับ
บ่ง่ายนะ
ครับ
ยังยืนอยู่หลัก37คือเก้า ครูบาฝันเมื่อเช้านี่แหละ
ฝันใหม่ๆนะครับเนาะ
ครูบาฝันแต่กลางเว้นเนาะค่ะ
กลางคืนครูบาบ่ค่อยอันนั้นได้ครูบาลูกเด้อเพราะว่า
ดูเลขนะได้แต่กลางเว้นเนาะค่ะ
กลางคืนคำเพิ่นสิให้คือหัวค่ำ
ครับ
ครูบา
แสดงว่ายืนยันตัวเลขคือ37กับ 276
นี่นะ ครูบายังบ่ทันอันนั้นแม้แต่ว่า37นี่ครูบามั่นใจ37 27นี่มั่นใจ
มั่นใจ 37
37กับ 27ไปกลับอยู่บ่คะ
ห่วยก็แล้วแต่เด้อนะ ชาวครูบานี่มันบ่เคยกลับเลยมันบ่ถือย้อนบ่กลับ
เอาตรงๆเลยบ่ครับ
ค่ะ
แม่นเขาบอกยังไงครูบาสิซื้อนั่นนั่นจ้ะ
ครับ
ส่วนเลขทูบนะคะจากวันนั้นนะบวงสรวงได้246ก็มีเลข26นำได้พี่น้องก็ให้พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะครูบาเนาะ
แต่ว่าเมื่อน่ะมันหลายเด้มันหลายคนเอาเทิงพระเทิง
ค่ะ
ร่างทรงไหมพระ3 องค์เอาหมดทุกองค์
ครับ
พระสามองค์พร้อมพี่น้อง
อัน